ตอนนี้ผมวาดหลวงปู่ทวดโดยรวมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเก็บไปเรื่อยๆขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้วาดครับ ให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองทุกคนนะครับ เอียงทางหน้าท่านเยอะๆหน่อย เอียงทางล่างท่านดู ช่วงล่างท่านใหญ่กว่าช่วงบน เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยกำลังชั่งใจอยู่ครับว่าจะใส่กระหนกไปที่รูปท่านดีไหม แต่ไม่ใส่กระหนกท่านก็เด่นนะเด่นเลย ถ้าเกิดใส่กระหนกบางๆนะ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ <laughs> มีพวงกุญแจลพบุรีบ้านเราครับพวงละ20 บาทมีโปสการ์ดครับ โอเคครับเดี๋ยวมา เก็บหลวงปู่ทวดกันต่อครับ <laughs> หรือว่าจะไปพักดีนี่พักตา ให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ โอเคครับ <laughs> ชอบแล้วเริ่มชอบงานช้าๆ <laughs> ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับหลวงปู่ทวดคุ้มครองครับไปแล้ว